I gotta find a way out of this city, or we're all gonna die. Shit. Wonder if anybody's in there. Don't know why the Hell, I volunteered for this. Gotta be food around here somewhere.
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Dead Rising สาม นะครับ เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องกัน ด้วยความที่ว่าผมว่างมากถึงมากที่สุด โอเคนะครับ นี่เราก็เมื่อกี้ยังมี story ให้เราดู ผมก็ยังไม่ได้พากอะไรมากมาย แต่มันก็บอกว่าเออเนี่ย หลังจากที่เชื้อระบาดได้กี่วันอันนี้เขาก็สอนเราครับให้เก็บของกินมากิน โอเค เติมเลือด นี่ชุดมันยังเป็นชุดล็อกแมนอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราจะค่อยไปเปลี่ยนชุดให้เป็นเนื้อเรื่องกันดีกว่า นี่ครับเขาบอกให้เรากินอีก ก็กินเข้าไป
That's better.
โอเค อ่า อันนี้ก็เขาสอนให้เราหยิบ ประแจนะครับ ว่าคลิกซ้าย ตีเบาๆ นี่ขนาดเบานะเนี่ย โอเค ไปกันต่อ
Was it too hard?
อ่า อันนี้เราก็สามารถเก็บได้ shovel นะครับ พลั่วนั่นเอง ฮึบ อันนี้กระโดด กด C ก็จะทิ้ง อืม แล้วมึงให้กูเก็บทำไมวะเนี่ย อ่ะ ต่อไป นี่มันจะเป็นคล้ายๆแบบ ฝึกสอนนะครับ แนะนำตัว นี่เขาบอกให้กด Q Heavy Attack นี่เราก็หวดไปแล้ว Hello มีใครอยู่ที่นี่บ้าง สวัสดี สวัสดีครับ
There's something in there.
อ๋อ คงมีคนรอดนะ นี่เราก็เดินผ่านมาที่ ที่ไหนวะ มีเตียงด้วย น่าจะเป็นศูนย์อพยพของผู้ประสบภัยที่ เขารับมา ไฟฉาย อือหือ ถ้าใครกินข้าวอยู่ก็ สบายใจแล้วครับ นี่ครับ injection โอ้ยโอ้ยตกใจ ไฟส่อง โอ้โห เขามาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ อ่ะ เอาละ โอ้โห เยอะมากครับ Find a way out นะครับ หาทางออก โอเค ไม่บอกก็จะรีบไป โอ้ my god โอ้ย ไม่ไม่ ห้ามพัง หวังว่าคงไม่พังนะครับ อ่า ไม่พังครับทุกคน ตรงนี้มันจะมีจัมป์ เอ้ย รู้ทัน อย่าห้าว อย่าห้าว รู้ทัน เคยตกใจเพราะช็อตนี้มาแล้ว นี่ดีกว่า ไฟแอคครับ ขวานดับเพลิง อือสับคอขาดเลย อย่ายุ่งกับผมครับ ผมมาตามหา ทางออก หาทางออก อุ๊ย ขาดครึ่ง ขอโทษ ขอโทษ ไปเราจะไม่เสียเวลานะครับ จะได้คลิปไม่ยาวมาก เราจะไปตามเนื้อเรื่อง นี่ อันนี้คือของปืน ปืน ปืนที่เป็นไฟฉาย เราจะไม่ยิงพวกมันนะครับ เพราะส่วนใหญ่ถ้ายิงแล้วเสียงมันก็จะพาพวกมันมา เราก็จะเก็บไว้ใช้ยาม จำเป็นดีกว่า อ่า มีไดนาไมต์ด้วยตรงนี้ ไดนาไมต์ โอ้โอ้ ลงไปดีไหม ถือขวานก่อนแล้วกัน จริงๆก็ถ้าคนเล่นใหม่ก็ควรจะ ฆ่าพวกมันซะนะครับ จะได้เลเวลด้วย ขนม กิน เป็นคนที่ตะกะตะกาม นี่แล้วก็ เหมือนกับว่าเราเป็นตัวแทนของกลุ่มมาหาว่าที่ไหนยังพอ หลบ
There's no way out.
หลบซ่อนหรือที่เป็นที่พักให้เรากบดานได้ เพื่อรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับ นี่ก็โอ้ ทางตัน ภูเขาครับ ฉันกำลังอ้อนวอน
Gotta get back to the diner.
ไป กลับไปดีกว่า สงสัยคงไม่มีความช่วยเหลือแล้ว นี่ นี่มีนักโทษด้วย ซอมบี้เกมนี้ทำได้หลากหลายนะครับ จะแบบไม่ค่อยซ้ำ อ้าว ข่าวดีครับ ได้หนีแล้ว โห นี่ถ้ามันหลุดออกมาหมดนี่ เป็นยังไง โอ้ หอบเลยครับ นิก อือหือ มีตำรวจ ตำรวจ เจ้า วิ่ง โอ้ โดดไม่ดูทิศทาง สลบนะครับ สลบหรือมันแค่พักสายตาวะ อ่า ลืมตามมาแล้ว อ้าว เสือกเปลี่ยนชุดให้กูอีก มึงแค่ชิด กูชิดกว่ามึงอีกตอนเนี้ย ทำไมมึงเปลี่ยนชุด นี่เซอร์ไพรส์ มีเครื่องบินมาครับ วิ่ง วิ่งดินิกวิ่ง นี่เป็นรันเวย์ครับ รันเวย์เครื่องบินหรือเปล่าวะ มึงมาจอดอะไรแบบนี้เนี่ย มีฉาก slow motion นี่น่าจะเป็น title นะครับ นี่ครับ Capcom Vancouver Production นะครับ
Just keep walking. Don't turn your head.
Dead Rising สาม อืม เอฟเฟกต์อลังเวอร์ แอนดรูว์ ลอเรนซ์นะครับ แอนดรูว์ ลอเรนซ์ เชลบี้ยัง อ่านทำไมว่าชื่อคนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกชื่อของพวก ตัวละครหรือคนที่ช่วยวิศวะ พวกที่คอยดีไซน์เกมนี้ขึ้นมา น่าจะใช่นะ พวกพากย์เสียงด้วยอะไรพวกนี้ด้วย บทเบิด เนื้อหา โอ้ยโอ้ยมีเสียงแฟลชแสงแฟลชหรืออะไร วาบ จ้ายิ่งกว่าซีนอนนะครับ เรียบร้อยครับ เครื่องบินเราก็ได้ทำการ ลุกไหม้ ลงจอ อุ๊ย โดนดูด อุ๊ย นี่ วากวากนี่เป็นพวกชาวล็อกนะส่วนใหญ่ Holy shit เปลี่ยนชุดกูทำไม
We gotta get back to the others.
เราต้องหาทางกลับทางอื่นซะแล้วล่ะ นี่เราต้อง อ้าว เฮ้ย เกมมึงบั๊กหรือกูกวนตีนวะ ไปครับ เรารีบวิ่งกันดีกว่า อุ้ย อุ้ย ระเบิด อยากเข้าใกล้ใบพัดนั่นเป็นดีที่สุด เพราะไม่งั้นจะโดนดูดเอ้ย มีคนรอดชีวิตเว้ย เรามาช่วยแล้ว อ้าว ชิบหาย คนรอดชีวิตไม่อยู่รอการช่วยเหลือเลย อ้าว ยังมีอีกคนหนึ่งซินดี้ ซินดี้ เอมิลี่ก็ dead ซินดี้ก็ dead เออ ดี ไปกันให้หมด อุตส่าห์จะมาช่วย สำหรับคนที่เล่นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่าเราช่วยเขาไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วบทมันก็คือมันต้องตายอยู่แล้วครับ ผมเคยพยายามวิ่งมาหลายรอบแล้ว ใช้ระเบิดช่วยปาอะไรก็แล้วแต่ มันก็ ไม่สามารถรอดได้ อุ๊ยอุ๊ยใครจับขา รีบไป รีบไป เดี๋ยวมันระเบิดเยอะกว่านี้ โอ้ย โอ้โห เราจะกลับไปที่ร้านอาหารได้อย่างไร นั่นก็มีคนรอดนะเห็นยัง เนี่ย แล้วมันก็ต้องตาย อ่ะ เรามาสลายม็อบการชุมนุมหน่อยดีกว่า ดันแคน ซีแล้ว โอ้ย เอาไป ปาปา พอละ เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นบ้าง เราก็จะพยายามเดินบนรถนะครับ จะได้ไม่โดนกัด ไม่โดนฉุด อ้าว ตก ตก อ่า ไปตามรถ ไปตามรถ คันต่อไปก็รถตำรวจ อึ๊บ คันต่อไปก็มินิแวน อึ๊บ คันต่อไปก็อึ๊บ นี่ เห็นไหม เราก็จะผ่านมาได้ อย่างว่องแวว่องไวและคล่องแคล่ว ว่องแววและคล่องไว เริ่มแล้ว เริ่มเพี้ยน นี่ก็จะบอกว่า คิวซอมบี้นะครับ ฆ่าพวกมันเพื่อ อี พี พี ก็คือ point ประสบการณ์พวกนี้นะครับ อืม เฉาะ เฉาะเป็นฟืนเป็นไฟ ปึ๊บ ผมก็จะไม่ค่อยพูดพร่ำทำเพลงกับมันมาก คลิปจะได้ไม่ยาว โอ้ เราจะเอามาเอาเนื้อหาเนื้อเรื่อง มันนะครับ ไป เออ โอ้โห ฝั่งนู้น บานเลย มีอะไรต่อกรกับมันได้บ้าง ข้างล่างมีผี เออ เดินลงมาให้หมด หนึ่ง สอง อ้ว โอ้โห ลอยมาเลยเว้ย ยิงอัดปากเขาให้ หิวไหมกระสุน ไปดีกว่า almost there ใกล้แล้ว ไป almost there almost there อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ผมเปิดซับไว้ด้วยนะครับ สมมุติถ้าผมแปลผิดแปลพลาดอะไรก็ ให้อภัยผมด้วย ผมไม่ได้เรียนสายภาษามาโดยตรง
Come on, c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 ome on.
นี่ครับ come on come on
Christ, what the hell was that?
นี่คือ ผู้รอดชีวิต
Like, we don't have enough problems already.
You okay, Nick?
โอเคไหมนิก
Thought you guys were goners.
อ้าว คนนี้ หน้าตาคุ้น
Find anything? Maybe some food or a gun?
Found this out there.
ๆ เราต้องหาสักอย่าง
Useful.
ปืนหรือจะอาหารก็ได้
I gotta get out of here, man.
You got family to get back to? Parents?
Don't have any.
มีครอบครัวอะไรอ ยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ
Me neither.
Yeah, sometimes you're better off that way.
จะกลับไปหาครอบครัวต้องออกจากที่นี่
Is that your last dose? We're almost out of everything.
You know, if your kind had just got Zombrex chipped like responsible citizens, we might not be in this mess.
นี่ครับ ก็คือซอมเบรกชิปนี้มันจะแบบ ป้องกันไม่ผู้ติด
Those people are tracked by G P S.
เชื้อเราก็ต้อง
They're prisoners.
They're following the law.
หาซอมแบก
Those G P S chips have Zombrex in them.
ซอมบริก ซอมแบก
They protected people from turning zombie.
เออ ประมาณนั้น แหละ
Oh, really? Must not have worked too well. Look outside.
นี่กำลังจะเถียงกันนะครับว่าเราจะ
Illegals are nothing but trouble. Will you bitches shut up?
ทำยังไงต่อไป
They're gonna hear us.
You know, why don't you calm the hell down, asshole?
ผมเชื่อว่า น่าจะกลุ่มแตก
As long as they're outside, we got nothing to worry about.
เถียงกันเบาๆ เพลงดังอีกแล้ว <laughs> คือซอมบี้พวกนี้จะมีปฏิกิริยาต่อเสียงค่อนข้างไวนะครับ ชอบเสียงเพลง
Oh, no! I don't want to die!
ฉันยังไม่อยากตายนี่คนแก่ ร้อง
Mother, mother, it'll be all right, okay?
คุณแม่กับลูก
I'm not gonna let anything happen to you.
Oh, Peter, I'm so scared.
ฉันกลัวมากเลยปีเตอร์ Oh my god
It's like it knows
อ้าวตำรวจเสือกมีปืน เฮ้ยซอมบี้ยิงปืนได้เว้ย
something about Willie's life.
มา
We are all going to die!
อ๋อ เรียบร้อย คือตัวแม่เขาจะออกไปเอาปืนจากตำรวจมาใช้ อ่า เรียบร้อย ลูกโดน ลุมกินโต๊ะครับ บุฟเฟ่ ซอมบี้ลุมแดก Jesus โอ้อ้วก เฮ้ย นี่บอก ทนดูบ่ได้
Okay, everybody, get ready to run.
ไป ทุกคนเตรียมตัววิ่ง
My garage in Ingleton. The walls are thick. It'll buy us some time to
เราจะไปที่อิงเกอร์ตันนะครับ
T V will work.
มันบอกว่าทีวีน่าจะใช้ได้ เราจะไปดูข่าวว่า ผู้รอดชีวิตเนี่ยเขาไปรวมตัวที่ไหน แล้วก็ รัฐบาลจะมาช่วยเหลือยังไง
Nick, those zombies are gonna get in here any second.
นี่ อันนี้มัน เลือกที่จะไปทางเลือกของตัวเอง
There's nothing to fight them off with.
You're good at fixing things.
ก็ไปคิดว่าโอกาสของตัว
There's a lot of stuff around here.
เองชัวร์คราวนี้ก็เหลือสามคนละ
Let me see if I can put something together.
ไป เราต้องหาอะไรมาสักอย่างละ นี่ครับ เราก็จะหยิบ นี่เขาจะสอนการผสมอุปกรณ์นะครับ sledgehammer ครับ ค้อน บวกกับ ซอนะครับ ใบเลื่อย เดี๋ยวเราขยับไปผสมไกลๆหน่อย นี่ครับ ก็จะได้เป็น sledge saw นี่ เอาค้อนมาผสมเลื่อย
Nice work, hon.
ได้แล้วเราก็ไปกันเถอะครับ
Ready to run.
มันจะไม่คุยกับใครทั้งนั้น ซอมบี้มาแล้ว
Back door.
ประตู ประตูเปิด เปิด เราค่อยๆเปิด เฮ้ย ไม่เอานะ เออ ไปเราต้องรีบไปที่จุดสีเหลืองนะครับ มันน่าจะเป็น ตำรวจ ตำรวจ อีแน่ เฮ้ย อย่าพึ่ง เฮ้ย เอา เอาปืนมายืมหน่อย ขอบคุณ ไป ได้ปืนละ เราจะไม่รอใครทั้งนั้น นี่ครับ ตามลูกศรในแมปอันนี้เขาก็จะสอนการเอาตัวรอด เบื้องต้น นี่ครับ low barricade รถ barricade ลงเลยจะขับรถฝ่าไปนะครับ เข้า เอส ยู วี เลย เข้าแวน เข้าแวน เร็ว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  เดี๋ยวผมขับเอง โอ้โห Get in the car แล้วรีบไปครับ ปีนปีน อ่า เราก็ไปตามลูกศรนะครับ มันบอกว่าเดินหน้าตัวอะไรก็อย่าไปสนใจครับ นี่ครับ spacebar เพื่อเพื่อที่จะ drift นี่ drift บ้าอะไร อ่า นี่ อ่า ตรงนี้มีผู้รอดชีวิต มันก็จะสอนให้เรา ช่วยเขา เราก็ไม่ต้องลงครับ ช่วยแบบอยู่ข้างบนนั่นแหละ ปึ๊บ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย อย่ายุ่ง เฮลอยู่ ใจเย็นๆ เพื่อน อ่า เรียบร้อย ตั้งแมส ไม่เป็นไรเพื่อน เราประสบชะตากรรมเดียวกัน นะ มีอีกแล้ว พอรู้ว่ากูคนดีอะ รู้ว่าคนดีอะ จริงๆ เราลงไปช่วยก็จะเร็วกว่านะ ถ้าสมมุติถ้าเรามีอาวุธที่ดี
I owe you my life.
นี่ I am you my life ฉันเป็นหนี้บุญคุณ อย่าเพิ่งพูดเลย ผมไปละ ฮึบ แท็กซี่ อือหือ หลบได้อย่างสวยงาม ใครเวียนหัวกับการขับรถผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ชีวิตจริงผมก็ขับอย่างนี้แหละ อืด
Go!
ถึงแล้ว ลงลงลง นี่น่าจะเป็นอู่ของลอนด้านะครับ ลอนด้าคนนี้นะ เป็นผู้หญิงที่เก่งเรื่องเครื่องยนต์ เรื่องอะไรพวกนี้แหละ
Oh, I didn't think we were gonna make it.
โอเค นี่ก็
The whole city is screwed.
ฉันไม่คิดเลยว่า ฉันจะทำได้
Well, we know it's the whole damn country.
Where are the police? Where's the army?
ไหนทหารไหนตำรวจ
Saving you for a while.
เริ่มบ่น อ้าว นี่ไงพูดถึง นี่ยังโหด อ่ะ เฮียนี่พอเขา
You better look around, make sure none of them are in here, okay?
ทำตายแล้วทำเป็นเก่ง
No more.
Hey, wait a minute. This guy,
โอเคครับ
he's got one of those G P S Zombrex chips right there.
จี พี เอส Zombrex
Hey!
ชิป
Those are supposed to dose infected people with Zombrex, keep them from turning. And if they do turn, it's supposed to track them. I mean, isn't that the whole point?
อื ม นี่น่าจะเป็นเครื่องแบบของพวก
This wasn't supposed to happen.
And none of this was supposed to happen.
พวกที่
We need some news.
เป็นคนของรัฐบาลที่ทดลองเกี่ยวกับซอมแบกนะ
Find out what's going on out there and when help is coming.
ครับเพราะดูจาก เสื้อเขาเขียนว่า ซี ดี ซี ดี ซี นี่ เนี่ยให้เราไปติดตั้งชิปอะไรสักอย่าง เป็นโปสเตอร์ชวนชวน เปิดทีวีดู อ้าว
Damn it. T V's on the fritz again. I'm gonna have to mess with those wires. Probably gonna take me a couple hours, Nick.
ต้อง ต่อสาย อะไรสักอย่าง
You might want to see if you can find anything out there. But be careful.
อ้าว ต้องออกไปหาอะไร และดูแลตัวเองด้วย ลอนด้าสั่งมานะครับ นี่ เรามาดูสภาพ เนี่ยครับ เสื้อ ซี ดี ซี น่าจะเป็นคนของรัฐบาล ขอได้ไหมแฉลง มาเถอะ เออ อ้าว ซี ดี ซี เนี่ยครับ
Hey, hey,
เฮ้ย เฮ้ย
wait!
รับรับสิรออะไร
Hello? Hello, please. Can you help? We're trapped in a bit.
Well, Matt, I can see your mouth moving, but I ain't hearing nothing.
What?
I can't hear you, man. Your mic is busted, dang it.
I can hear you.
นี่
You can see me, right? Can you help?
ได้ยินไหมเราได้ยิน
Are you a cop?
Am I a cop?
คุณได้ คุณใช่ตำรวจไหม
Doing, man? I am a professional office sanitation management uh, technician. Yeah, no, I just ran when that shit hit the fan, man. I holed up in some surveillance room. That zombie civil defense shit, the Z D C.
นี่ครับ
Yeah,
ซี ดี ซี น่าจะเป็นพวกที่แบบคิดค้นยาต้านไวรัสพวกนี้แหละ
Jamie Flint.
มันชื่อว่าเจมี่ฟลิน
I see your shirt there, Cowboy.
ครับ
So here's the deal. I can't call no one but you.
Oh, man.
But, you know, it ain't all bad. I got a bag of chips and <laughs> a deck of monitors. I'm getting the hang of this civil defense system shit. Looks pretty sick. No, just hang on to this thing, man. I will call you back if I see anyone alive who needs help. Plus, maybe you can help me out with a couple of extra things if you are so inclined. So, listen, um, those illegals got some nice hideouts around town. There's one at the motel just north of you, and Angle is perfect
นี่ก็จะบอกว่า เออ เราควรไปที่ไหนเพื่อหาใครอะไรยังไงนะครับ
So, you check it out, and I will call you.
เนี่ย ให้เราไปดู เออ แล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาอีกทีหนึ่ง เกม successful นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเดินสำรวจในนี้ก่อนแล้วกัน นี้จะเป็นโหมด co-op สามารถเล่นกับเพื่อนได้ละ นี่ลอนด้า เราไปดูข้างบนก่อนที่เราจะปิด part นี้ไป เพราะผมไม่อยากเล่นนานมาก มันจะทำให้การตัดต่อคลิปละ อ่ะเพื่อน ดิก คนบ้าอะไรชื่อดิก หึ เรียนดูดบุหรี่ สบายใจจริงๆ ก็โอเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าต่อไปเราต้องทำอะไรภารกิจนี้ เนื้อเรื่องจะเป็นแบบไหน นี่ก็ยังมีเสื้อผ้าเราหยิบใส่ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อาจจะเล่นไม่ได้มากเพราะเนื้อเรื่องตอนแรกมันค่อนข้างยาว แต่ผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ